ไม่ออกเก่งอ่ะ
เอาใหม่ใช่ไหมครับ
เอาใหม่ลูก
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too.
เบา
Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts.
กระซิบ
Think of worry, forget till nothing okay. Only I heard that this would take.
เข้า never mind ใหม่ ยิ้ม
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too.
ทุกความหมายมี ทุกคำพูดมีความหมาย
Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it's lust in love, but sometimes it's hurt instead. Never mind, I'll find someone like you.
ลงนั่ง ลงนั่ง
I wish nothing but the best for you too. Don't forget me,
นั่งท่านี้
I beg. I remember you said sometimes I love to love, but sometimes it's hurt instead.
มองหน้าเขา ตะโกน
Sometimes it love to love, but sometimes it's hurt instead.
มองมา ขึ้น ขึ้นอีก
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best
เดิน เดิน
for you too.
เดินเร็วเดินเดินเดินเร็วเร็ววางไม่วางไม่
Don't forget me,
วางไม่
I beg.
วางไม้วางไมโครโฟน
I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it's hurt instead.
หยุดมองพูด หยุดมองพูด
Never mind, I find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you say sometimes it's last to love, but sometimes it's hurt instead.
เข้า sometimes it lasts in love อีกทียิ้ม
Sometimes it's love in love,
ยิ้ม
but sometimes it's hurt instead.
โอเค เนี่ยคือวิธีที่เราจะฝึกกันแต่ละคนป้าไปอีกแล้ว ป้าคัดจมูกอีกแล้ว โอเค ไบร์ทแต่ละอันให้ความรู้สึกแตกต่างยังไงกันบ้างในระหว่างที่ทำเนี้ย
ว่ามันดูแบบมันแตกต่างกันเลยครับแบบ
ใช่ เนี่ยคือวิธีของการซ้อม ที่ควรจะเป็น เราจะไม่ซ้อม fix pattern เราจะซ้อมให้เห็นรูปแบบที่หลากหลายแล้วในระหว่างนี้หน้าที่ของศิลปินนะคะจำไว้ว่า creative คนที่เป็น creative คือคนที่กล้าลองผิดลองถูก แล้ว artist คือคนที่เลือกของดีจากการลองผิดลองถูกนั้น ในตรงนี้มีของดีมีของดีอยู่หน้าที่ของเราเลือก เอ้ยช้อปปิ้งอันนี้ชอบอันนี้ชอบลองใหม่อีกรอบอาจจะนอนคือ ครูไม่ได้บอกว่าให้ในชีวิตจริงพอไปร้องอยู่บนเวทีแล้วคุณลงนอนไปกับพื้น แต่คุณลองสังเกตดูว่ามันให้อะไรกลับมากับคุณบ้างบางทีในระหว่างที่ร้องอะสมมุติครูฟังเพลงนี้ตอนแรกอะแล้วครูรู้สึกว่า ไอ้ตอนที่มันบอกว่าอ่ะเนี้ยแล้วครูฟังตอนแรกครูรู้สึก มันเศร้านะแบบ I heard that you got a girl คือมันแบบเศร้าแต่ถ้าเกิดเราร้องแบบ I heard แล้วเรายิ้มอะค่ะ มันเจ็บกว่านะ เข้าใจไหมในภาวะที่ข้างในเราเจ็บมากๆเลยแต่เราเดินมาหาเขาที่งานแต่งงานแล้วเราบอกว่าฉันได้ยินมาว่าเธอเจอผู้หญิงคนนั้นแล้วใช่ไหมคนที่เขาให้เธอทุกอย่างที่ฉันทำให้ไม่ได้อะไรเงี้ย ไม่เป็นไรโอเค ไม่ต้องปิดฉันโอเค เดี๋ยวฉันหาคนที่คล้ายๆแบบเธอนี่แหละ เดี๋ยวฉันหาคนใหม่ที่คล้ายๆแบบเธอนึกออกไหมมันจะแบบสะเทือนกว่าที่เราจะไปแบบ ฉันไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปหาคนใหม่แบบอย่างเงี้ยนึกออกไปลูกคือถ้าเกิดเราไปแบบทำแบบนั้นมันทุกอย่างเดาได้แล้วมูดของมันก็จะเป็นแบบเท่ากันทั้งเพลงไม่มีการไต่มันมีความน่าสนใจของเพลงมันคือความ เขาเรียกความ struggle อะค่ะความ กระเสือกกระสน ของตัวละครที่พยายาม จะข้ามตรงนี้ออกไปให้ได้
ขอเล่าอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ
เพลงนี้เนี่ยอเดลแต่งขึ้นมาด้วยตัวเองแล้วก็เขียนจากประสบการณ์จริง
ค่ะ ค่ะ ตรงค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ในคอนเสิร์ตใหญ่ของอเดลที่อังกฤษ
ค่ะ
อเดลร้องเพลงนี้ แล้วเขาร้องไห้
อืม
แต่เขายิ้มแบบที่พี่เงาะบอกอะค่ะคือด้วยความที่มันมีประสบการณ์ตรงกับเพลงมันอินอยู่แล้วล่ะข้างใน
อืม อืม
แล้วพอมันแบบพอร้องไปแล้วมันเห็นภาพเห็น memory ที่เคยเกิดขึ้นจริงในชีวิตเขาอะ ร้องไปเรื่อยๆร้องไปเรื่อยๆแล้วแบบอยู่ๆอเดลก็ร้องไห้กลายเป็นว่าคนดูทั้ง hall แบบร้องไห้ตามหมดเลยอะแล้วพอแบบชีหยุดเสียงร้องคนดูร้องแทนมันกลายเป็นแบบภาพที่แบบโหอลังมากคือความรู้สึกมันส่งมาถึงคนดูได้แบบทันทีแล้วคนดูก็มี
ใช่ ใช่
react กลับมาได้ทันที
อืม
มันมีพลังมากจริง
ใช่งั้นเดี๋ยวเราจะลองส่งพวกกลุ่มเพลงเศร้า ขึ้นไปก่อน กลุ่มเพลงเศร้านี่คือวิธีทดลองเดี๋ยวครูจะให้ทำให้ครูดูแล้วครูจะให้เวลาแต่ละคน ลองเล่นกับตัวเองดูช้อปปิ้งของของตัวเองดูนะคะครูไม่อยากสอนลักษณะว่าเดี๋ยวครูช้อปปิ้งให้อ่ะ นึกออกไหมคะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าอาทิตย์หน้าครูอยากเห็นเด็กที่ครูครับ ครูคะหนูช้อปปิ้งแบบนี้มาแล้วก็โชว์ครู
หนูทำมาแบบนี้แหละ
อืม
นั้นพอวันหนึ่งที่คุณยืนด้วยสองขาของคุณเองได้แล้วอะค่ะ เราก็จะก้าวไปสู่อย่างอื่นที่มันน่าสนใจมากขึ้น ในเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงที่มันลึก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 ขึ้นแต่ในอาทิตย์นี้2 อาทิตย์นี้ครูต้องการเห็นการสร้างงานของพวกหนู แล้วเราจะทำให้คุณเห็นได้ว่าเวลาเขาสร้างงานกันเขาทำได้ด้วยวิธีไหนบ้าง โอเคเค เคยังเคของเคเลิงล่าใช่ไหม ป้าปะ
โซ่
ป้านี่โดนเรียกที่นี่หรือก่อนเข้าบ้านก็เคยเพื่อนเรียกแล้ว
ที่
ที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ ตอนบ้านเล็กค่ะ
อ๋อโอเค
จริงๆของป้าที่เมื่อวานครูคอมเมนต์น่ะ
ทำไมวันนี้ร้อนจัง
เหมือนที่ครูงอคอมเมนต์เมื่อกี้จ้ะที่ครูบอกว่ามันมีอันที่มันต้องยิ้มบ้างอ่ะเหมือนกันเลยอ่ะ
เนอะไม่ร้อนหรอ ชินใช่ป่ะ เออ
โอเค ลองเลยค่ะ
เป็น พูด พูดหรือร้อง
ร้องค่ะร้อง เอานี่มาติดกัน
เราต้องมาพร้อมกัน